ใช่ค่ะ
มีคนเอามาให้ผมนะครับ เขาบอกว่าเป็นของผม
คนเก็บนี่ไม่ดูเลยนะคะ
คุณบีม ชอบผมเหรอครับ
คุณครับ
มีอะไรเหรอครับ
กระเป๋าคุณตกนะครับ
ไม่ใช่ของผมนะครับ
แต่มันมีรูปคุณอยู่ในกระเป๋านะครับ
รูปผม
ใช่ครับ คุณลองเปิดดูก็ได้
รูปผมจริงๆด้วย
เห็นไหมล่ะครับ ถ้างั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
เออคุณ
อยู่ไหนเนี่ย
เอ้า คุณบีม
สวัสดีค่ะท่านประธาน
หาอะไรอยู่เหรอครับ
กระเป๋าตังค์นะคะ ไม่รู้ว่าทำตกไว้ที่ไหน
หึกระเป๋าตังค์ใช่อันนี้หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ ใบนี้แหละค่ะ ขอบคุณนะคะท่านประธาน ท่านประธานไปเจอมาที่ไหนคะเนี่ย
มีคนเอามาให้ผมนะครับ เขาบอกว่าเป็นของผม
มันจะเป็นไปได้ยังไงคะ กระเป๋าผู้หญิงขนาดนี้ คนเก็บนี่ไม่ดูเลยนะคะ
เอ่อผมขอถามอะไรหน่อยได้ไหมครับ
ฉันขอตัวไปทำงานก่อนนะคะท่านประธาน สวัสดีค่ะ
ฉันเจอแล้ว อย่าเผลอไปลืมที่ไหนอีกนะ
รู้แล้วน่าขอบคุณมากนะคะพี่บีม
เนี่ย ฉันถามจริงเหอะ แกชอบคุณแบ็คขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ใช่นะสิพี่บีม คุณแบ็คเขาทั้งเก่งทั้งเท่ เลยที่สำคัญนะใจดีใจดีจะไม่ให้ฝนชอบได้ยังไงล่ะ
ก็จริงเนาะ
อะไรนะพี่บีม
เปล่า ฉันจะบอกว่า แกนี่ก็หนักเหมือนกันเนาะ ถ้าเราจัดเรียงไทม์ไลน์ใหม่ตามนี้ เราน่าจะประหยัดเวลาได้เยอะเลยนะคะท่านประธาน เพราะว่าถ้าตามไทม์ไลน์เดิมมันจะล่าช้ามากเลยนะคะ บีมเลยเรียงให้ใหม่ประมาณนี้เลยค่ะ ท่านประธานว่ายังไงคะ เอ่อ ท่านประธานคะ ท่านประธาน ท่านประธาน
เออ เออ เอ่อ ว่าไงนะครับ เออมีมีอะไรนะครับ
ท่านประธานเป็นอะไรหรือเปล่าคะ ทำไมดูมือมือ
ผม มีเรื่องสงสัยอยากจะถามคุณบีมนะครับ
เรื่องอะไรเหรอคะ
ทำไม คุณบีมถึงมีรูปผมอยู่ในกระเป๋าแล้วครับ คุณบีม ชอบผมเหรอครับ แต่ถ้าเป็นอย่างนั้น ผมดีใจนะครับ
ดีใจ
ใช่ครับ เพราะว่าผม ก็ชอบคุณบีมเหมือนกัน ชอบมานานแล้วด้วยครับ แต่ผม ไม่กล้าบอก แล้ว คุณบีมคิดยังไงกับผมครับ
กระเป๋าใบนั้นไม่ใช่ของบีมค่ะ ที่วันนั้น บีมไปหากระเป๋า บีมไปหาให้ฝนค่ะ
จริงเหรอครับ แล้ว คุณฝน
ใช่ค่ะ ฝน มันชอบท่านประธาน ฝน แกโกรธพี่ปะเนี่ย พี่ขอโทษ
มันก็น้อยใจอยู่แหละค่ะ ฝนแอบชอบท่านประธานมาตั้งนาน แต่ไม่เป็นไรนะคะ ฝนรู้ว่ายังไงท่านประธานก็ไม่ได้ชอบฝนอยู่แล้ว เราก็ดีใจซะอีก เพราะคนที่เขาชอบคือพี่บีม
ทำไมล่ะฝน
ก็เพราะพี่บีมเป็นคนดี เก่งรอบด้าน แถมยังขยันอีก เหมาะกับท่านประธานที่สุดแล้ว
ขอบใจนะฝนที่ไม่โกรธพี่
อืม แล้วพี่บีมล่ะ ถามตัวเองหรือยังว่าชอบท่านประธานหรือเปล่า
ท่านประธานคะ
มีอะไรเหรอครับคุณบีม
คือ คือ คือว่า บีมก็ชอบคุณแบ็คเหมือนกันค่ะ
อะไรนะครับ
บีมชอบคุณแบ็คค่ะ แค่บีมไม่กล้าพูดออกไป
จริงเหรอครับ
ไปทานข้าวกันไหมคะ
ไปทานข้าวด้วยกันไหมครับ เอ่อ ผมจะออกไปทานข้าวพอดี ไปด้วยกันไหมครับ ถือซะว่า เรา ไปเดทกัน
ได้ค่ะ เออ ไปกันเลยไหมคะ
เอ่อ ครับ เชิญเลยครับ
แบบนี้แหละ ดีที่สุดแล้ว ความรักที่ดีไม่ได้เกิดจากการแย่งชิง แต่เกิดจากความเข้าใจ และยินดีในความสุขของคนที่เรารักต่างหาก
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้หรอกจะปล่อยให้เธอเดินผ่านไปฉันคงจะทำไม่ได้หรอกเพราะเธอน่ารักขนาดนั้น เหมือนเจ้าชายที่ออกมาจากความฝัน อยากเข้าไปทักอยากเข้าไปถามแต่ใจก็ยังไม่กล้า อยากจะได้เบอร์อยากจะแลกไลน์ได้ไหมถ้าเธอไม่ว่า เธอรู้ไหมตั้งแต่เจอน่ารักแรก